พาชมแก้วมังกรอายุ หนึ่งปีนะครับแก้วมังกรอายุหนึ่งปีนะฮะ ปลูกเมื่อวันที่ แปดเดือนหนึ่งปี สองศูนย์สองศูนย์นะครับ หลักนี้เป็นหลักที่ สามสิบเจ็ดนะครับ โซนที่สามหลักที่สามสิบเจ็ดนะครับ ดูนะครับ ผมพันเป็นมัมมี่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่พันแบบนี้นะครับ กิ่งมันก็จะ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมันจะสเปะสปะนะครับ อายุหนึ่งปีนะฮะแก้วมังกรพันธุ์สีแดงอายุหนึ่งปีครับ ครับ ครับ ตรงโซนนี้มีทั้งหมด สามหลักนะครับเอ้ยแปดหลักครับแปดหลัก โซนที่สามนะครับมีแปดหลัก